ว้าย เมื่อ1ชั่วโมงที่ผ่านมา เฟซบุ๊กของ นิโคลีนพิชาภาลิมสนุการ โพสต์รูป ว้าย I love you and will forever be your แฟนของนิโคลีนขอนิโคลีนแต่งงานแล้ว อันนี้เป็นมั่นขอมั่นหรือว่าขอแต่งงานครับ ที่กลางทะเลมีช่อดอกไม้สีชมพู อันนี้ มีใครทราบบ้างคอมเมนต์มาหน่อยเร็ว มั่นหรือว่าขอแต่งงานเลย เราไม่รู้ และตอนนี้คือนิโคลีนคือรอง 1 Miss Universe Thailand กำลังดำรงตำแหน่งอยู่ แล้วจะยังไงต่อแล้วหญิง ไปอ่านคอมเมนต์ก่อนนะ คอมเมนต์แฟนๆว่าไงบ้าง Congratulations ดีใจด้วย My Miss Universe มงลงที่แท้จริง ยินดีด้วยค่ะ ดีใจด้วย น่ารักมาก ดีใจด้วย แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวก่อนนะ ยังไงต่อ ยังไงต่อ อันนี้คือขอแต่งงาน หรือว่า นิโคลีนกำลังจะเตรียมตัวเป็นเจ้าสาว หรือว่า แค่ ขอมั่นเฉยๆ นิโคลีนจะไม่มาประกวดใหม่แล้วใช่ไหม แขวนส้นสูงแล้วใช่ไหม แต่สุดท้ายก็ดีใจกับนิโคลีนด้วยนะ ดีใจด้วยค่ะ ยินดีด้วย มีแต่คน แสดงความยินดี ปิดฉากชีวิต บนเวทีนางงาม น่าจะ ใช่แล้วแหละ คือแฟนนางงามเนี่ยก็อยากให้นิโคลีนไปประกวดต่อ อยากให้นิโคลีนไปถึงมงใหญ่ ในระดับเวทีโลก แต่ ก็นะ อุ้ยโธ่ นิโคลีนจะแต่งงานแล้ว หมั้นหรือว่าขอแต่งงานอะ รองหนึ่ง Miss Universe Thailand นะก็ มีวีนา นะที่ก็ กำลังจะไปแต่งงานใช่ไหมแต่งงานแล้วแล้วก็ นิโคลีน เราก็แสดงความยินดีด้วยเนาะก็อย่างน้อยนิโคลีนก็ทำให้เราสนุกกับการประกวด ดูการประกวด MUT ที่ผ่านมาตอนนี้ก็ถึงเวลาของนิโคลีนแล้วที่จะไปมีความสุขกับแฟน อีกหน่อยจะเป็นสามีแล้วก็ครอบครัวนะครับผมก็ขอให้นิโคลีนประสบความสำเร็จนะครับ Congratulations ครับผม เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ